พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ at h m q ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code พระผงสุพรรณ มีบันทึกเป็นหลักฐานพระผงสุพรรณพบจากพระปางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปสุพรรณบุรี พระยาสุนทรสงคราม เจ้าเมืองได้เอาพระเครื่องเป็นพระพุทธรูปลีลาหล่อด้วยโลหะธาตุอย่างหนึ่ง พระพุทธรูปปานวิชัย พิมพ์ด้วยดินเผา พระผงสุพรรณอย่างหนึ่งอย่างละหลายร้อยองค์ที่ได้จากกรุขึ้นทูลเกล้าถวายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแจกเสือป่าลูกเสือทหาร ตำรวจภูธรบรรดาที่ได้เสด็จคราวนี้ หลวงบริบาลบุรีพันธ์นักโบราณคดี ให้ความเห็นว่าพระปางที่บรรจุพระผงสุพรรณ สร้างในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา พิจารณาจากองค์พระปาง และจารึกลานทองอักษรขอมภาษามคธ ที่บรรจุไว้บนยอดพระนพศูนย์ ซึ่งมีคำแปลว่าพระราชาผู้ยิ่งใหญ่กว่าพระราชาทั้งหลายในอโยธยา ทรงพระนามว่า พระมหาจักรพรรดิโปรดให้สร้างสถูปองค์นี้ขึ้นไว้แต่พระสถูปขององค์พระชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา พระราชโอรสของพระองค์ ผู้เป็นพระราชาเหนือพระราชา โปรดให้ปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนดี หลวงปู่บริบาลบุริพันธ์สันนิษฐานว่า พระมหากษัตริย์ทั้งสองคู่นี้ น่าจะเป็นพระนครินทราธิราช พศหนึ่งเก้าห้าสอง ถึงหนึ่งเก้าหกเจ็ด กับเจ้าสามพระยาผู้ซ่อม พศหนึ่งเก้าหกเจ็ด ถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นเจ้าสามพระยาผู้สร้าง กับพระบรมไตรโลกนาถ ผู้ซ่อม พศหนึ่งพันเก้า อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ยังมีจารึกลานทองอีกแผ่นหนึ่ง สุภมัสดุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า พศหนึ่งแปดแปดหก บอกให้รู้ว่ามีฤาษีทั้งสี่ตน พระฤาษีพิลาไลยเป็นพระประธาน เราจะทำด้วยฤทธิ์จึงพร้อมกับนับว่านทั้งหลายทำเป็นพระพิมพ์ไว้ สถานหนึ่งแดง สถานหนึ่งดำ พิมพ์ด้วยลายมือของพระมหาเถระปิยะ ทัสสีสารีบุตร เสกด้วยมนต์คาถาทั้งปวงครบสามเดือน แล้วเอาไปประดิษฐานไว้ในสถูปใหญ่ ผู้ใดพบเห็นให้รับเอาไว้สักการะบูชา เป็นของวิเศษ ให้อาราธนาผูกไว้ที่คออาจคุ้มครองพยานอันตรายทั้งปวง ข้อสังเกต พระผงสุพรรณเป็นพระพิมพ์ชนิดเดียวที่มีจารึกระบุว่าเป็นพระเครื่องที่มีอานุภาพสารพัด อธิษฐานขอได้ตามใจปรารถนาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ